ครับผมสวัสดีครับบิ๊กจ๊อดนะครับวันนี้วันที่ 9มั้ง ครับ9หรือ10นี่แหละครับสิงหาคม ก็วันนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับที่ ออก ใช้งานก็คือระบบ ที่แบบว่าความร้อนเกิน เราสามารถตั้งได้นะครับความร้อนเกิน 95 หรือ 99 องศาเนี่ยเครื่องจะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นตัวแรกนะครับที่เราใส่กับ ให้ลูกค้าแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกนะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยนะครับที่ไม่ใช่เครื่องรุ่นใหม่นะครับเป็นระบบไฟที่ save เครื่องให้ลูกค้านะครับ ตั้งแต่วันที่1เนี่ยนะครับเราก็ทำออกมารู้สึกจะมีโตโยต้าอีกสัก 2-3 ตัวนะ จะกำลังนี่อยู่ก็จะติดให้ทุกตัวแล้วนะครับ จะติดให้ทุกตัวนะครับสำหรับ ลูกค้าที่สั่งมาตั้งแต่วันที่1นะครับ ตอนนี้จะติดเพิ่มทุกตัวนะครับแต่ว่าราคาก็เพิ่มนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับราคาก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ ก็เดี๋ยวบอกให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดท่านดูตัวนี้เราใส่กับเครื่องนิสสัน นะครับเครื่องนิสสัน TD 27นะครับ TD 27ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับออกไปข้างนอกก่อน โอเคครับ